อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราเช่นเคยนะครับ ดนวัตโรงกลึงนะครับ วันนี้จะมาอาอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียด แล้วก็ การบริการของทาง เรานะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีตัวไหนที่เพิ่ม option หรือว่ามีตัวไหนที่เป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะครับ ที่เอาปั๊มแล้วก็เอาชุดเดินของรถเกี่ยวข้าวมา ให้ทางร้านเราได้ทำการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ซ่อม maintenance นะครับ ตอนนี้ทางร้านเรานะครับก็ทำอยู่ มี DC หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ หกสิบแปด นะครับ เก้าสิบห้า นะครับ ตอนนี้ที่มีมีทำอยู่มีอยู่ สาม รุ่นนะครับ ก็ซ่อม maintenance ตัวมอเตอร์ปั๊มนะครับ เช็ครายละเอียดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ซ่อมชุดเดินนะครับ ทั้งชุดนะครับ ท่านที่สนใจหรือว่าท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับหาช่างไม่ได้ก็สามารถยกมาทั้งชุดได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำทำทั้งชุดนะครับ ก็คือ maintenance ซ่อมบำรุงตัวมอเตอร์ปั๊มนะครับไฮดรอลิกหรือว่าปั๊ม HST นะครับของ DC หกสิบ หกสิบแปด เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า นะครับรายละเอียดข้างในก็จะเหมือนที่เราเคยทำคลิปหลายๆรอบหลายๆรอบนะครับ ลงไปแล้วก็คือด้านในก็ปรับเจียร์ค่าขนานนะครับ ปรับระยะใหม่นะครับ เพื่อให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น หกสิบ หกสิบแปด เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า นะครับ ตอนนี้เราทำทุกรุ่นนะครับก็จะมีลูกค้าที่โทรสอบถามเข้ามาขอรายละเอียดว่ายกมาทั้งชุดได้ไหม ยกมาทั้งชุดนะครับ แนะนำให้ยกมาทั้งชุด เพราะว่าบาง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 ทีลูกค้ารื้อมาอย่างนี้แล้วเอากลับไปประกอบแล้วอาจจะมีปัญหานะครับ ตัวนี้แนะนำให้ลูกค้าถ้าจะซ่อมแนะนำให้ยกมาทั้งชุดนะครับ อ่าแล้วก็ไอชุดชุดเดินนะครับชุดชุดเฟืองนะครับ ก็ทางร้านเราก็ช่วงนี้ก็รับทำนะครับ แต่ก่อนนี้ก็คือเรายังไม่ได้มีการเตรียมตัวนะครับ ยังวาง process การทำงานไม่ได้ ตอนนี้เราวาง process การทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเรารับทำทั้งเพลานะครับ ก็คือชุดชุดเกียร์ชุดเกียร์นะครับของอรถเกี่ยวข้าวนะครับ ทุกรุ่นนะครับ เราก็ทำหรือประกอบนะครับ เช็ครายละเอียดทุกอย่างนะครับ ราคาก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนรายละเอียดตัวอื่นนะครับ ตัวจะเป็นตัวปั๊มชาร์จนะครับของ หกสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ นะครับ ตัว เจ็ดสิบ นี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าหาหาปั๊มชาร์จไม่ทันหรือว่าต้องการใช้ด่วนนี้เราก็สามารถ สร้างตัวชิ้นงานขึ้นมาได้นะครับสำหรับตัวเสื้อของ DC เจ็ดสิบ นะครับ ตอนนี้ก็มีเคสลูกค้าทำเสื้อแตกแล้วก็ต้องการใช้ด่วนจะเบิกศูนย์ก็ใช้ระยะเวลานะครับ ก็ต้องรอของลูกค้ามานั่งรอก็เลยต้องต้องสร้างตัวชิ้นใหม่ขึ้นมา และอีก โปรเจกต์แล้วก็เป็นตัว อีกตัวหนึ่งที่ กำลังได้รับความนิยมนะครับ ก็คือจะเป็นตัว ปั๊มชาร์จของ DC60 นะครับ ซึ่งเป็นตัวเทอร์โบนะครับ ซึ่งจะเสริมเพิ่มพลังให้กับตัวชาร์จปั๊มนะครับ ให้มีแรงขึ้นมามากกว่าเดิมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือใช้ตัว โรเตอร์นะครับของ เจ็ดสิบ ใส่นะครับ แล้วก็ทำการ modify ปรับปรุงแก้ไขตัวเสื้อแล้วก็ตัวฝานะครับ เพื่อให้ เอาไปใช้งานได้เพื่อเพิ่มนะครับ เพิ่มห้องน้ำมันนะครับ รถก็จะ การเดินก็จะมีแรงนะครับ มีแรงขึ้นมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ แต่ก็แนะนำให้ทำทั้งชุดนะครับ ก็คือนำปั๊มมาแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าอยากทำตัวเทอร์โบของ DC60 นะครับ ใส่ตัวโรเตอร์ของ DC เจ็ดสิบ นี่ก็แจ้งเข้ามาได้ สอบถามรายละเอียดสอบถามราคาเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปใช้แล้วผลตอบรับดีนะครับ ก็คือแรง ลุยโคลนสบายนะครับ จากจากก่อนนี่ไม่ ไม่สามารถลุยโคลนที่แบบลึกๆได้ ตัวนี้ก็ลุยลุยโคลนได้สบายนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นเสื้อของ DC เจ็ดสิบ นะครับที่สร้างขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรูปของปั๊มชาร์จ DC หกสิบ นะครับ ที่เรา modify แล้วก็เป็นเทอร์โบนะครับ ขอเรียกชื่อว่าเทอร์โบหกสิบ แล้วกัน ตัวนี้ กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ทางอีสานเหนือนะครับ ตอนนี้สั่งไปหลายตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ถ้าเกิดรายละเอียดตรงไหนที่ยังไม่ครบนะครับ ก็ให้ต่อติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางทางเฟซทาง ไลน์ หรือว่า YouTube นะครับ เรามีหลายช่องทางให้ติดต่อสอบถามนะครับ เราจะมีแอดมินเป็นคนที่ประสานงานอีกทีนะครับ ส่วนมากลูกค้าจะโทรมาอาจจะไม่ได้คุยกับช่างโดยตรง ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่ไม่ที่ไม่สำคัญนะครับ ก็จะให้แอดมินเป็นคนตอบคำถามแทนนะครับ เรื่องราคาเรื่องอะไรนะครับ ส่วนตัวไอ้ปั๊มเทอร์โบหกสิบ นี่ ไส้ DC เจ็ดสิบ นี่ก็คือเป็นยังโปรเจกต์ใหม่อยู่นะครับ ฤดูกาลนี้ สมาชิกอาจจะอาจจะไม่ยังไม่รู้นะครับ อาจจะไม่ทันก็เอาไว้เป็นฤดูกาลหน้าแล้วกัน ส่วนคนที่ทันแล้วก็ บอกต่อนะครับ บอกต่อแชร์ต่อด้วยแล้วกัน เพื่อจะ ตัดปัญหาเรื่อง ติดหล่มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำเยอะนะครับ เวลาไปเกี่ยวข้าวถ้าเกิดรถใครไม่ไม่มีแรงอยู่แล้วเงี้ย ก็คือไม่มีแรงแล้วก็ไม่ได้ทำปั๊มหรือว่า ติดปัญหาเรื่องรถที่ไม่มีแรงอยู่แล้วก็จะไปเจอปัญหาอย่างนี้ ถ้าเจอปัญหาอย่างนี้ก็จะเป็นอุปสรรคในการไปเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวให้กับไปรับจ้างนี้ก็คือเกี่ยวไม่ทันเพื่อนเขานะครับ ก็คือรถไม่มีแรงเลี้ยวลำบากอย่างเงี้ยครับ ก็ให้รีบรีบเข้ามาทำการซ่อม maintenance นะครับ รายละเอียดผมจะแจ้งไว้ในเพจใน ในท้ายคลิปนะครับ ว่าที่อยู่มีอะไรบ้าง มีที่อยู่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ช่วงนี้มีฝนตกนะครับ ก็ ตรวจสอบสภาพถนนให้ดีนะครับ ที่จะมาร้านดนวัตโรงกลึงนะครับ อยู่จังหวัดอุบล ตัวนี้จะเป็นเสื้อเป็นโรเตอร์นะครับ เป็นโรเตอร์ของ DC เจ็ดสิบ แล้วก็เป็นเสื้อเกียร์ของ DC อ่าเป็นเสื้อปั๊มนะครับโทษทีเสื้อปั๊มของ DC หกสิบ เอามาปรับปรุงแก้ไข modify นะครับ เพื่ออาจะทำให้ห้องลึกห้องใหญ่กว่าเดิม เพื่อจะ กวาดน้ำมันได้เยอะนะครับ กวาดน้ำมันน้ำมันได้เยอะเพื่อไปเพิ่มแรงให้กับรถนะครับ มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับการทดโมเล่นะครับ แต่ความเร็วจะลดลงนะครับ ลดลงแต่ได้ความแรงนะครับ แต่ได้ความแรงก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับบางบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยมันแรงแต่พอไปใช้จริงๆเอ้ยทำไมมันช้าจังก็คือถ้าถ้าจะเอา torque ก็คือ ต้องแรงนะครับ แรงนี้คือคือ torque ส่วนเร็วนี่ก็คือเป็น speed นะครับต้องต้องต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ลูกค้าที่ต้องการอ่าเป็น อ่า DC หกสิบ Turbo เนี่ยเขาต้องการความแรงนะครับ เพราะว่าลุยโคลน ลุยโคลนนะครับลุยโคลนถ้าเกิดใครอยากจะทดลองหรือทดสอบก็สามารถเอาตัว เสื้อปั๊มแล้วก็ไอตัวไอฝาปั๊มไอ DC หกสิบ มานะครับ แล้วเราจะทำการ modify ให้เป็น หกสิบ Turbo นะครับไส้ DC เจ็ดสิบ นะครับ ขอเรียกชื่อตามนี้แล้วกันจะได้เข้าใจตรงกันเนาะคลิปนี้ก็อาจจะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับออปชันหรือว่า ตัว สินค้าล่าสุดนะครับที่เราทำการ modify แล้วก็ทำวิจัยขึ้นมานะครับ ติดต่อสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ให้ไว้เนาะดนวัตโรงกลึงเดชอุดมนะครับ ติดต่อสอบถามเส้นทางการเดินทางเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ก็น้ำน่าจะนิ่งแล้วก็ ให้ โทรสอบถาม วันต่อวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ มีลูกค้ามาทางอีสานเหนือก็เคยมาทั้งวันแล้วทั้งวันแล้วยังไม่ถึงเนาะโอเคก็ฝากตรงนี้ด้วย คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจดนวัตโรงกลึงด้วยนะครับ เพื่อเป็นความ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ